ต่อมานะคะก็มาดูข้อที่ 97 นะคะ บอกว่า the warming of the Earth's climate, known as the greenhouse effect, could altering the landscape of Canada, flooding some areas and turning others into dust bowl. บอกว่าการอุ่นขึ้นของบรรยากาศของอากาศโลกเนี่ยที่รู้จักกันในนามของ greenhouse effect could altering the landscape of Canada สามารถเปลี่ยนภูมิประเทศของแคนาดาได้ flooding some area แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ and turning others into dust bowl แล้วก็เปลี่ยนบาง area เนี่ยให้กลายเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยพายุทรายนะคะ dust bowl แปลว่าบริเวณที่เต็มไปด้วยพายุทรายนะคะ ข้อนี้ผิดอย่างไร ข้อนี้ดูผ่านๆเนี่ย เราดู flooding and turning มันเป็น parallel กัน เพราะงั้นข้อ 4 ถูกค่ะ แต่บางคนมองผ่านๆอาจจะ เอ้ย altering flooding turning มัน parallel กันหรือเปล่า 3 อันเลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันต้อง เดี๋ยวนะ ข้อนี้ตรงตัว choice มันรันเลขผิดไปนิดนึง could altering นะคะ เป็นข้อ 2 แล้วก็ flooding เป็นข้อ 3 นะคะ and other เป็นข้อ 4 นะคะ ข้อเนี้ยข้อ 3 flooding กับ turn เนี่ยถูกแล้วค่ะ คือเป็น parallel กัน แต่ว่าตรงที่ผิดบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย altering ต้องเป็น parallel กันด้วยหรือเปล่า ไม่นะคะ ข้อนี้ผิดตรงข้อ 2 เนี่ยค่ะ could altering ไม่ได้ค่ะ could นะคะ เป็น verb ช่วยค่ะ ต้องบวกกับ verb 1 เท่านั้น เพราะงั้นจะใช้ altering ซึ่งเป็น verb ing ไม่ได้ ต้องแก้เป็น could alter ค่ะ นะคะ ส่วน known as คือมันถูก known as คือมันถูกรู้จัก เพราะฉะนั้นใช้เป็น verb past participle ได้ คือต้องเป็น verb ในอดีตนะคะ ก็คือ known as ได้ เพราะมันถูกรู้จักนะคะ ส่วน flooding others other คือบริเวณอื่น ๆ ที่เหลืออยู่ others นี่ใช้ถูกนะคะดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ 2 ค่ะ ต้องแก้เป็น could alter ค่ะ เพราะว่า verb could เป็น verb ช่วยต้องบวก verb 1 เสมอนะคะ ตรงนี้จำได้ดีจำให้ดีว่า could ตามด้วย verb 1 ห้ามตามด้วย verb ing ค่ะ